สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอด คลิปนี้ผมก็ไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรนะ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเซิร์ฟนี้นานเลยแบบนานจริงๆ ประมาณสัก1อาทิตย์ได้ แต่ผมก็คิดออกอยู่หนึ่งอย่างนะทุกคนก็คือการทำบ้านทำบ้านอีกแล้วเหรอ ใช่ครับทำบ้าน ทำบ้านตรงไหนนู่นเลยทำบ้านในป่า เราจะมีบ้านอีกหนึ่งหลังในป่า บ้านจะเป็นรูปแบบไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน ยังไม่รู้เลยว่าบ้านจะออกมาเป็นแบบไหนที่ผมจะทำเนี่ย เดี๋ยวก่อนที่ผมจะไปทำบ้านผมก็ต้องมาเตรียมของก่อนนะ ของที่ผมจะเตรียมก็ไม่มีอะไรมาก มีบล็อกไม้บล็อกหินอะไรประมาณนี้ หรือว่าผมใช้เป็นบล็อกคอนกรีตวะทำบ้านในป่าต้องใช้เป็นบล็อกคอนกรีตด้วยเหรอ ก็ทำให้มันเข้ากับบรรยากาศในป่าก็ต้องใช้นี่เลยเป็น cobblestone เอาไปประมาณสักกี่ชุดดีประมาณสัก5ชุดแล้วกันนะ โอเค cobblestone 5ชุด พอหรือเปล่าเนี่ย1 2 3 4 5เอาไปประมาณสัก6ชุดนี่แหละ แล้วก็ไม้ด้วย เอาเป็นไม้โอ๊กดำแล้วกันนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมไม่มีไม้โอ๊กธรรมดาเลย ไม่มีเลยสักอัน ในนี้มีหรือเปล่า ในนี้ก็ไม่มี มีแค่ไม้โอ๊กดำ เดี๋ยวผมขอดูอีกทีนะว่าผมจะทำเป็นแบบไหน ขอคิดรูปแบบบ้านก่อน รูปแบบบ้านก็จะทำแบบง่ายๆนะ ไม่ต้องทำยากมาก แล้วก็กระจกด้วย โอเค กระจกเอาไปประมาณสัก32นี่เลย เอาเป็นบล็อกแล้วกัน แล้วก็โคมไฟ โคมไฟ39โอเค ประมาณนี้ แล้วมีอะไรอีกที่ผมจะต้องเตรียมไป ประตูด้วย ประตูก็คงต้องใช้เป็นไม้โอ๊กดำ เอาไปประมาณสัก2บาน โอเค ประตูสัก2บาน เอาเก็บไว้1อัน เก็บไว้ ว่าแต่ทำไมอาหารนะผมตอนนี้มันเหลืออยู่แค่27ชิ้นเองทุกคน มันเหลือน้อยมากเลยนะ แทบจะไม่พอกินแล้วเนี่ย ขอกินอาหารก่อน อาหารลดไป1ชิ้น ผมรู้สึกว่าเนื้อมันจะไม่พอนะ แต่ผมว่ายังไงก็พออยู่แล้วแหละ ตอนนี้พวกของผมเหลืออยู่แค่34 พอหรือเปล่าวะเนี่ย ก็น่าจะพอแล้วกับการใช้งาน เดี๋ยวผมจะไปหาทำเลในการสร้างบ้านด้วย ผมบอกไปแล้วหรือยังว่าผมจะไปสร้างบ้านฝั่งโน้น ก็จะไปสร้างตรงนู้นแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวขอคิดอีกทีว่าผมขาดแคลนอะไรบ้าง ไม่อยากให้มันแบบว่าต้องกลับมาอีกครั้ง เดี๋ยวผมไปเอาบล็อกหินมาเพิ่มดีกว่า ต้องการบล็อก stone ก็เป็น stone ธรรมดานะ อันนี้เป็น cobblestone นี่เลยต้องการเป็นบล็อกแบบนี้ เอาไปประมาณสัก3แล้วกัน 1 2 3 โอเคประมาณนี้ แล้วมีอะไรอีกของตกแต่งบ้าน ของตกแต่งบ้านก็ไม่น่าจะมีอะไรนะทุกคน แล้วก็เตาเผาเตาเผาเดี๋ยวค่อยไป craft ทีหลังก็ได้ โต๊ะ craft ด้วย โต๊ะ craft 1อัน นี่ไงผมมีตั้ง11อันเลย ไม่รู้ว่ามันจะเยอะอะไรขนาดนั้น แล้วก็กล่องเก็บของด้วยไม่อยาก craft ใหม่ โอเคประมาณนี้แหละ แล้วก็มีอะไรอีก อากาศมันร้อนนะทุกคนวันนี้ ก็ช่วงที่ผมอัดคลิปนั่นก็จะเป็นช่วงหลังสงกรานต์นะ คืออากาศยังร้อนอยู่เลย โอเคเดี๋ยวผมขอนอนก่อน นอนที่บ้านหลังนี้แหละแล้วก็เตียงนอนด้วย ผมจะลืมเตียงนอนไม่ได้นะ ตอนนี้นอนได้หรือยัง โอเค ตอนนี้นอนได้เป็นที่เรียบร้อย จากเมื่อ part ที่แล้วที่ผมได้สร้างบ้านตรงนี้นะทุกคน เป็นบ้านใต้ดินที่ไม่ใต้ดิน ดูดิข้าวผมก็ยังโตไม่เต็มที่เลย มันก็เกือบจะโตเต็มที่แหละ มันขาดอีกนิดเดียวเนี่ย นี่เลยบ้านของผม ตอนนี้ก็ได้มี NPC เข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อยเป็นอาชีพที่ทำเกี่ยวกับอาหาร นี่เลย ก็มี 2 คนนี่แหละ ถ้าเอาเตียงนอนมาวางไว้อีก 1 เตียงก็จะมีประชากรเพิ่ม ตรงนี้ผมทำผิดนะทุกคน หน้าต่างตรงนี้เนี่ยมันต้องเว้นไว้สัก2บล็อก แต่ตอนที่ผมไปนับจากฝั่งนี้จนไปถึงฝั่งนู้นมัน 11 บล็อก แต่พอผมมาทำแบบนี้มันไม่พอเฉยเลย ผมก็งงกับมันเหมือนกัน ผมทำตรงไหนผิดวะเนี่ย โอเคมาเดี๋ยวเราก็จะไปเดินหาทำเลสร้างบ้านกัน ขี่ม้าไปดีหรือเปล่า ผมว่าขี่ม้าไปก็ได้นะทุกคน มีม้าแล้วก็ต้องขี่ม้า เดี๋ยวผมต้องไปขี่ม้าด้วย ผมไม่มีเชือกนี่ ผมมีเชือกหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอไปดูก่อน เอาทุกคนมองมาอาจจะเห็นอะไรดำๆตรงนั้นใช่ไหม ก็คือ obsidian นั่นเอง มันมีอยู่หนึ่งอย่างที่มันหายไปนะทุกคนดูดิ ก็ได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมก็ได้ใช้เวลาว่างนี่แหละขุดเลย จากด้านบนจนถึงสุดท้ายตรงนี้ผมก็ได้ขุดออกเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมคิดว่ามีไปมันก็ไม่ได้ทำอะไรนะ มันทำอะไรไม่ได้เลยหอคอยเนี่ยก็เลยต้องทุบทิ้ง โอเคมาทุกคนตอนนี้ผมได้เชือกเป็นที่เรียบร้อยนี่ไงตีเอาจากลามานี่แหละ โอเคได้เชือกมา1เส้น เดี๋ยวผมต้องมาเอาเตียงนอนแล้วก็ม้าก่อน ต้องการเตียงนอนเตียงนอนในนี้มีหรือเปล่า เตียงนอนที่นี่ไม่มี อยู่ไหนหมดวะเนี่ย เอาเป็นเตียงนอนตรงนี้แล้วกันนะทุกคน ผมอยากจะย้อมสีมากเลย ย้อมสีเตียงนอนใช่ ต้องย้อมสีเตียงนอนด้วย สีอยู่ในกล่องนี้เลย เอาเป็นสีแดงแล้วกัน ชอบเตียงนอนสีแดง ถ้าเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าครับเตียงนอนสีขาวแต่ได้สีแดงมา ก็แปลกๆนะ อันนั้นเป็นเวอร์ชันเก่า มีอะไรที่ผมต้องเตรียมไหม ไม่ต้องเตรียมแล้ว แล้วก็รั้วด้วย รั้วมีหรือเปล่าเนี่ย เป็นรั้วไม้นะ รั้วไม้ไม่มี สงสัยต้องไปขุด ไม่มีรั้วไม้ทุกคน เดี๋ยวผมต้องไปขุดรั้วไม้ก่อน ผมตัดเข้าเนื้อหาแบบว่าช้ามากเลยนะ หมายถึงว่าเนื้อหาในการสร้างบ้านเนี่ย คลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านแต่ผมลีลามากเลย โอเคมา เดี๋ยวเราจะขับม้าไปที่ ป่ากัน เราจะเอาม้าไปผูกไว้ในป่าด้วย ก็น่าจะไม่มีอะไรที่ผมต้องการนะ อาหารม้าก็ไม่ต้องหรอก ม้าไม่กินอาหารอยู่แล้วแหละ ผมว่าผมจะไปหาเกมอื่นมาเล่นด้วยนะ นอกจากเกม Minecraft เนี่ย ปกติchannel ของผมก็จะมีอยู่แค่2เกม Minecraft GTA แล้วก็เกม Free Fire ด้วย 3-4 เกมนี่แหละประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะไปหาเกมอื่นมาเล่นด้วย อุ้ย ตรงนี้มีรังผึ้งด้วยมา มีรังผึ้งแล้วก็มีวัวมีแกะ โอ้ ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะเอาล่ะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เจอพื้นที่สร้างบ้านแล้วก็จะเป็นพื้นที่แถวบริเวณนี้แหละ เอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวก่อนอื่นผมจะต้องผูกม้าไว้ก่อน จะผูกม้าหรือจะผูกหมูดีเนี่ย ก็คงต้องผูกม้าแหละ โอเค ผูกม้าไปก่อน แล้วทีนี้เราก็ต้องมาเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ด้วย ดูดิ pickaxe อันนี้ของผม silk touch เกือบพังแล้วเนี่ย ที่ขุด silk touch เกือบพัง ผมรู้แล้วว่าที่ขุด silk touch ของผมทำไมมันถึงพัง เพราะว่าผมเอาไปขุดหอคอยนั่นเอง เพราะว่ามันใช้ที่ขุดอันไหนก็ได้นะ มันเป็น cobblestone ก็ใช้ที่ขุดอันไหนก็ได้เลย โอเค เดี๋ยวผมขอทำการเคลียร์พื้นที่แถวบริเวณนี้ก่อน มาดูกันนะว่ารูปแบบบ้านที่ผมจะทำมันจะเป็นยังไง ผมว่ามันก็คงต้องทำแบบง่ายๆแหละไม่ต้องทำยาก เดี๋ยวขอตัดต้นไม้ไปก่อนนะขอตัดต้นไม้ไปก่อน โอเคตรงนี้ด้วยอันนี้ด้วย ก็จะประมาณนี้ละกันนั้นทุกคน เดี๋ยวต้องเก็บขยะแถวๆบริเวณนี้ก่อนเศษซากต้นไม้เอาล่ะทุกคนได้เวลาที่เราจะทำขั้นตอนต่อไปนั่นก็คือการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้นะว่าแต่ shovel ของผมหายไปไหนหนึ่งอันวะเนี่ยอยู่ในนี้หรือเปล่าก็น่าอยู่ในนี้แหละไม่แน่ใจว่าหายหรือเปล่านะผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลย จะใช้แค่นี้แหละที่ขุด shovel แบบธรรมดาเนี่ยแบบเพชรเนี่ยไม่ใช่ netherite โอเคตอนนี้ก็เคลียร์พื้นที่ได้ในระดับหนึ่งเลยก็จะประมาณนี้แล้วกันนะไม่ต้องเคลียร์เยอะเอ้ยเดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้มันหมดเลยแล้วกันนะทุกคน โอเคประมาณนี้พอประมาณนี้พอไม่รู้ว่ามันจะดูแปลกๆหรือเปล่าแล้วก็ต้นไม้ตรงนี้ก็ต้องตัดด้วยโอเคตัดไป อันนี้ด้วย อันนี้แล้วก็อีกหนึ่งต้น ผมว่าตัดให้หมดเลยดีกว่านะตัดให้หมดเลยก็ได้โอเคตัดให้หมดเลยแล้วก็พื้นที่ตรงนี้ผมจะขุดดินออกให้หมดเลยโอเคขุดไปขุดไป ตอนนี้ก็ได้ทำการขุดดินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะถ้าผมมีเศษขยะในตัวผมขอทิ้งเลย อันนี้ทิ้งไปทิ้งทิ้งอันนี้ก็ทิ้ง บอกเลยว่าเป็นสิ่งของที่ไม่จำเป็น โอเคก็น่าจะทิ้งถูกนะเดี๋ยวผมต้องเอ้ยเดี๋ยวทำไมมันยังมีอีกแล้วเนี่ย ขอเก็บของให้มันเป็นระเบียบก่อนนะทุกคนหมายถึงว่าทิ้งของนั่นแหละมองวิวจากด้านนี้ไปจะเห็นบ้านฝั่งนู้นเลยแต่มันก็ไม่ห่างไกลจากบ้านตรงนี้นะใกล้ๆกันเลยโอเคเดี๋ยวขอนอนก่อนเลยแล้วกันนะตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วยแถวๆบริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะมันมีสัตว์แทบจะครบเลยเนี่ยมีไก่มีแกะมีหมูแล้วก็มีวัว มาทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำกันเลยขอ mark เป็นพื้นที่บ้านก่อนเดี๋ยวผมต้องหันหน้าบ้านมาแบบนี้นะทุกคนต้องหันไปฝั่งนู้นเลย โอเคมาเดี๋ยวเราจะเริ่มนับจากนี้ก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณสัก9คูณ9บล็อกแล้วกันนะทุกคน9คูณ9บล็อกแล้วก็อันนี้ด้วย1 2 3 4 5 6 7 8 9โอเคประมาณนี้ แล้วก็ทำให้มันเป็นพื้นที่เต็มๆแบบนี้เลยไม่แน่ใจว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะทุกคนเดี๋ยวผมจะต้องวางพื้นกันก่อนพื้นผมก็จะทำด้วย cobblestone นะทุกคนโอเค cobblestone นี่แหละเอา วางผิดไปหนึ่งบางทีผมใช้ pickaxe ผมก็อาจจะใช้เพลินนะใช้เพลินแล้วก็พังไปเลย ผมจะต้องเก็บ pickaxe นี้ไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะพัง โอเคขอทำการทำพื้นตรงนี้ก่อนถมดินตรงนี้ไว้แล้วก็ ขุดต่อแบบนี้ไปเลย โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำพื้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็จะแบบนี้เดี๋ยวเก็บหินไว้ก่อนขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาวางเสาบ้าน เสาบ้านผมจะทำความสูงที่เท่าไหร่ดีวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะไม้ผมหายไปไหนหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม้ผมมีแค่นิดเดียวมีแค่2ชุดเองผมเอามาแค่น้อยเดียวเหรอ ผมว่าผมต้องไปขุดไม้โอ๊กก็เนี่ยไม่ใช่ไม้โอ๊กดำนะเป็นไม้โอ๊กธรรมดาแถวๆนี้มีหรือเปล่าเนี่ยแถวๆนี้น่าจะไม่มีนะก็ไม่เป็นไรก็ใช้เป็นไม้โอ๊กดำนี่แหละทุกคนก็อย่างที่ผมได้บอกไปเมื่อหลายๆ part ก่อนนะว่าผมมาทำแค่ตกแต่งบ้านเฉยๆเป็นการตกแต่งยังไงไม่ใช่ตกแต่งบ้านสิทุกคนเป็นการตกแต่ง map ไปในตัวเป็นการสร้างบ้านแล้วก็ประดับพื้นที่ไว้เผื่อบางทีเรามีความทรงจำแล้วเราอยากจะกลับมาเล่นใช่ไหมแล้วก็มาเดินเล่นในแถวบริเวณนี้ได้ โอเคมาเดี๋ยวเราขอทำพื้นบ้านกันก่อนพื้นบ้านผมจะทำประมาณสัก5บล็อกแล้วกันนะ1 2 3 4 5โอเคประมาณ5บล็อก แล้วมันจะกะยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวขอวางแบบมั่วๆไปก่อนบ้านหลังนี้ที่ผมทำเนี่ยก็คือคิดแบบสดๆนะก็คือด้นสดเลย ไม่ได้ออกแบบไว้ก่อนหน้านี้โอเค5บล็อกเหมือนเดิม แล้วก็สิ่งที่เราจะทำต่อไปนั่นก็คือรอบๆบ้านก็คือกำแพงบ้านนั่นเองเก็บดินแล้วก็เก็บของไปก่อน โอเคเก็บไปแล้วก็ตามด้วย cobblestone cobblestone หรือ cobblestone วะเนี่ยออกเสียงไม่ถูกโอเคปิดแบบนี้ไปก่อน หน้าบ้านก็จะประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมว่าผมขุดเพิ่มอีกสักหนึ่งอันแล้วกันนะขุดเพิ่มอีกสักหนึ่งอันแบบนี้กระจกแล้วเราก็จะใส่ตรงนี้ตรงนี้ก็ปิดไปโอเคประมาณนี้แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มัน9คูณ9บล็อกใช่ไหมปิดตรงนี้ไปทำแบบนี้ โอเคก็พอดีเลยนี่หว่าแบบนี้เนี่ย แล้วก็ปิดตรงนี้ไปด้วยด้านบนตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวทุกคนดูตามภาพแล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะทุกคนเพราะว่าอันนี้ไม่ใช่การสอนสร้างบ้าน ก็ไม่ต้องเข้าใจอะไรมันมากก็เป็นการสร้างบ้านเฉยๆแบบว่ายังไงไม่ได้มาสอนนะโอเคตรงนี้ก็วางไปเหมือนเดิมมีไก่เดินเข้าบ้านแล้วเนี่ยสงสัยไก่อยากอยู่บ้านหลังนี้ โอเคตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมแบบนี้ วางผิดไปหนึ่งวางผิดไปหนึ่ง โอเคขุดออกเลยแล้วก็ด้านหลังบ้านด้านหลังบ้านก็ทำคล้ายๆกันกับหน้าบ้านนะทุกคน ทำคล้ายๆกันกับหน้าบ้านเฮ้ยใช่หรือเปล่าทำคล้ายๆกันกับด้านข้างฝั่งนี้ ผมว่าผมไม่ทำคล้ายๆกันกับด้านหน้าบ้านและข้างบ้านดีกว่า ผมจะปิดตรงนี้ให้มิดเลยทุกคนปิดให้มิดเลยเพราะว่ามันเป็นหลังบ้านเอาอีกแล้วฝนตกอีกแล้วเนี่ยทำไมมันชอบมาตกตอนที่ผมทำคลิปมากเลยวะเนี่ยปิดฝนยังไงปิดฝนก็มีวิธีเดียวต้องรอให้มันมืดแล้วผมก็จะไปนอนนะ โอเคด้านหลังอีกนิดเดียวทุกคน อีกหนึ่งบล็อกโอเคตอนนี้ก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวขอไปปิดภายในก่อนภายในก็จะปิดแบบนี้นะทุกคนนี่เลยปิดแบบนี้ไปเดี๋ยวนะไม้โอ๊กดำผมเอามาทำแค่เสาบ้านเนี่ยเหรอ ผมใช้เป็นไม้อื่นก็ได้นะเอาจริงๆนะใช้เป็นไม้อื่นก็ได้ โอเคขอปิดด้านบนไปก่อนตอนนี้ฝนตกแล้วทุกคนโอเคหลังคาก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวผมว่าด้านหลังต้องเจาะใส่กระจกแล้วแหละมันจะดูแบบไม่มีมิตินะต้องเจาะใส่กระจกประมาณนี้โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราจะไปเอากระจกกันก่อนฝนก็ตกเดี๋ยวโต๊ะคราฟก็วางไว้ตรงนี้ไปก่อนโอเคแล้วก็ตามด้วยการคราฟกระจก32 32จะพอหรือเปล่าเนี่ยต้องปิดตรงนี้ไปก่อนนะเริ่มจากด้านหลังกันก่อนเลยโอเคปิดไปแล้วก็ ตรงนี้ด้วย ตอนนี้กระจกภายในบ้านก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปประตูด้วยประตูแล้วก็เตียงนอน เก็บกระจกที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนโอเคเก็บไปแล้วก็ ประตูหนึ่งบานเก็บไป นี่เลยแล้วก็เตียงนอนสิ่งที่สำคัญที่สุดในการปิดฝนโอเคมาทุกคนเริ่มจากการวางเตียงนอนก่อนแล้วก็โต๊ะคราฟเอ้ยไม่ใช่สิการวางประตูโต๊ะคราฟอยู่ด้านนอก ปิดประตูไปแบบนี้โอเคก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็ของตกแต่งด้วยเดี๋ยวผมต้องคราฟเตาเผากันนะทุกคนต้องคราฟเตาเผามา2 โอเคครับเตาเผามา2แบบนี้ แล้วก็ตามด้วยการ craft smoke ก็คือที่รมควันนั่นเอง แล้วก็อะไรอีก ผมต้องใช้เหล็กในการทำที่เผาเหล็กด้วยนะ มันก็ยากอยู่แหละ เดี๋ยวผมต้องทำแค่2อย่างพอที่เผาเนื้อแล้วก็ที่เผาธรรมดานะ โอเค เก็บมาก่อนแล้วก็ไปวางในบ้าน ใกล้มืดแล้วหรือยังเนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะยังนะ ยังไม่มืด โอเค เดี๋ยวขอวางของภายในบ้านกันก่อน วางไปแบบนี้เป็นบ้านที่ทำง่ายที่สุดแล้วนะทุกคน บ้านที่ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรมาก ก็พูดง่ายๆว่าเป็นบ้านเริ่มเกมแหละ เริ่มเกมมาทำบ้านแบบนี้เลย โต๊ะคราฟวางไว้นี่แล้วก็ที่เผาเนื้อต้องวางสลับกันแบบนี้ โอเค ประมาณนี้แล้วก็กล่องเก็บของด้วยทุกคน กล่องเก็บของเก็บไว้ไหนดี เหลือ2วางไว้ไหนดี เอาวางตรงนี้แล้วกันนะ เป็นที่เก็บเนื้อ แล้วก็ตรงนี้ด้านบนเก็บหินไปให้หมดเลย เป็นเก็บของส่วนรวม แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวนะ เก็บดินไปก่อน แล้วก็ด้านล่างตรงนี้เก็บของส่วนรวมไปเลย โอเค เก็บอะไรก็เก็บไปให้หมด ผมต้องแปะโคมไฟด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็ได้มืดเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ใกล้เวลาที่เราจะได้นอนแล้ว โอเค แปะทัดไปก่อน อันนี้ด้วย ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับการทำภายใน อย่างนั้นทุกคนผมยังไม่ได้ปิดคลิปนะ หลังคายังไม่ได้ทำเลย เดี๋ยวเราต้องไปทำหลังคาด้วย หลังคาผมจะทำเป็นรูปแบบไหนดีวะเนี่ย หลังคาเดี๋ยวผมว่าผมจะทำเป็นรูปแบบง่ายๆ โอเคมา เดี๋ยวเราก็จะเริ่มทำหลังคากันก่อน หลังคาเราก็ต้องต่อเติมแบบนี้ทุกคน ทำเป็นแบบนี้ แล้วก็ปิดแบบนี้ให้ครบทุกด้าน ทุกคนอาจจะงงว่าผมทำอะไรของผมวะเนี่ย ก็คือหลังคาบ้านนั่นแหละ เราต้องทำแบบนี้ก่อน เป็นหลังคาบ้านที่ทำแบบง่ายๆนะทุกคน ไม่ต้องไปยุ่งยากอะไรกับการทำหลังคา ไม่ต้องทำให้มันแบบมีมิติก็ได้ ถามว่าเสร็จแล้วหรอ ยังครับทุกคน ยังไม่เสร็จ อันนี้เป็นแค่พื้นฐานเฉยๆ สิ่งที่ผมจะทำต่อไปนั่นคือเอาบล็อกเป็นยังไง เป็นบล็อกบันได ต้องทำเป็นบล็อกบันไดด้วย ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวต้องลอง craft บล็อกบันไดดูก่อนนะ บล็อกบันได บล็อกบันได โอเค นี่ไง craft ได้ทั้งหมดแค่52 52 ก็น่าจะพอนะ แล้วเราก็จะมาวางแบบนี้ทุกคน วางให้ครบรอบๆบ้านเลย ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน ไม่แน่ใจนะว่าเมื่อกี้เสียงผมมันไม่ชัดหรือเปล่า เพราะว่าผมพูดด้านไมค์ตรงนี้เนี่ย ไอ้ด้านบนหัวไมค์ตรงนี้ แล้วผมไม่ได้พูดตรงนี้ ปกติผมจะพูดด้านไมค์ตรงนี้ นั่นน่ะสิ เสียงมันชัดหรือเปล่า ถ้าเสียงมันไม่ชัดหรือเสียงมันเบาๆ ผมก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะทุกคน พอดีว่าตั้งโต๊ะคอมใหม่แล้วก็ไม่ถนัดแบบนี้ด้วย เดี๋ยวนะทุกคน ทำไมบ้านของผมมันดูเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไมมันดูแปลกจังเลยเนี่ย ดูดิ ดูแปลกๆกันเนี่ย ไม่เป็นไรตกแต่งรอบๆบ้านด้วยก็ได้ นี่เลยตกแต่งแบบนี้ โอเค แล้วก็รอบข้างตรงนี้ด้วย ด้านหน้าตรงประตู โอเค เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้วางผิด ตรงนี้วางผิด ต้องวางแบบนี้ โอเค ใช่เลย โคมไฟไปไว้ตรงไหนดี โคมไฟไปไว้ตรงนี้ โอเค คนละมุมเลย คนละมุม แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย มีอะไรที่ผมจะตกแต่งอีกไหม มีครับผม มีอย่างแน่นอน ผมจะมาทำบันไดตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะแกะเปลือกไม้เลยแล้วกันนะทุกคน โอเค แกะเปลือกไม้ แล้วก็ตรงนี้ด้วย ด้านหลังตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าแกะเปลือกไม้ไปแล้วมันจะดูสวยหรือเปล่า โอเค ประมาณนี้แหละทุกคน ต่อไปสิ่งที่ผมจะทำนั่นก็คือการทำรั้วนั่นเอง ผมต้องการรั้วเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบไหนดีรั้วเนี่ย ผมขอใช้เป็น stone brick แล้วกันนะในการทำรั้ว เดี๋ยวผมจะต้องมาทำทางขึ้นด้วย ทางขึ้นผมจะทำอยู่หลังบ้านแล้วกันนะทุกคน โอเค ทางขึ้นอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขุดตรงนี้ออกไปเลยเนี่ย โอเค ขุดออกไปแล้วเราก็จะวางบันได ตอนนี้ผมก็ได้ทำทางขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ผมว่ามันก็สวยอะไรประมาณนี้แหละ โอเค แล้วก็ปิดตรงนี้ครบทุกด้านด้วย ปิดรั้วไป ปิดรั้วไป ก็บนหลังคาก็จะประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ปิดโคมไฟไว้ตรงนี้ด้วย โอเค โคมไฟแปะไว้ให้ครบทุกมุม ปิดไว้ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย โอเค ตอนนี้บ้านก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ประมาณนี้แหละ โอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการทำบ้าน ก็มันจะดูไม่สวยนะ แบบดูเอ้ย ดูเอ๋อจริง อันนี้ผมพูดจริงนะ ดูเอ๋อมากเลย เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะตกแต่งเพิ่มเติมนะ ไหนๆมันก็เหลือบล็อกรั้วแล้วเนี่ย โอเค ตกแต่งแบบนี้ไป แบบนี้แล้วก็แต่งให้ครบทุกด้านด้วย โอเค แต่งไปให้ครบทุกด้านเลย โอเค ทุกคน ตอนนี้บ้านก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย รอบๆบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลย ไม่มีของตกแต่งอะไรมากมายนะ จะตกแต่งก็แค่บล็อกรั้วเนี่ย หมายถึงว่าบล็อกรั้วแบบนี้ โอเค ทุกคนสำหรับเกม Minecraft เอาชีวิตรอด part นี้ผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ก็เวลาติดตามต่อใน part ต่อไป เดี๋ยว part ต่อไปผมจะมาเล่นต่อก็เวลาติดตามผมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม